เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับกับคำว่าทางสายกลาง ข้อปฏิบัติเพื่อทางสายกลาง คืออย่างไร คำตอบคือการเจริญมรรคมีองค์แปดนั่นเอง คือการไม่ประกอบตนให้พัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย และไม่ประกอบความเพียรในการทรมานตนให้ลำบาก ดังพระสูตรตอนหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มีสิ่งที่แล่นดิ่งไปสุดโต่งอยู่สองอย่าง ที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะด้วย สิ่งที่แล่นดิ่งไปสุดโต่งนั้นคืออะไร คือ การประกอบตนให้พัวพันด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย อันเป็นการกระทำที่ยังต่ำ เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และ การประกอบความเพียรในการทรมานตนให้ลำบาก อันนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สองอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้น คือข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบอยู่ด้วยองค์แปดประการนี้เอง แปดประการคืออย่างไรเล่า คือความเห็นที่ถูกต้อง ความดำริที่ถูกต้อง การพูดจาที่ถูกต้อง การทำงานที่ถูกต้อง การทำอาชีพที่ถูกต้อง ความภาคเพียรที่ถูกต้อง ความระลึกที่ถูกต้อง ความตั้งใจมั่น ที่ถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย นี่แล คือข้อปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง ที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติอันทำให้เกิดจักษุ ทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความตรัสรู้พร้อม เป็นไปเพื่อนิพพาน ดังนั้น ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง คือการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง